สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ มาพบกับปูนาสาวลาวอีกแล้ว มื้อนี้สาวปูกะสิไปหมุนป่าหมุนดอนเลยเนาะทุกคน สิลงห้วยไปหาหน่อไม้กับแม่เนาะ เพราะว่าโดนๆเถื่อสาวปูจั่งสิได้เลาะห้วยเนาะทุกคน หยุดเลี้ยงงัวมื้อหนึ่งอีกแล้วเนาะ เฮ้ย ไปเลาะห้วยแทนเนาะ ไปหาหน่อไม้มาไว้อันเฮ็ดถงหรือว่าไว้อันเผาเนาะพี่น้อง เผาเก็บไว้แล้วก็สิได้กินดนๆเนาะ ยามบ่มีของกินนะพี่น้อง ไปกันเลยเนาะมื้อนี้เนาะ สอนต้อนนี่ไปใส่เลยเนาะ น้ำพัดไปเบิดเนาะพี่น้อง ต้อนอันพ่อสาวเตยเฮ็ดกับพ่อใหญ่เนาะ ไปแล้ว เมื่อก่อนเนาะทุกคน กินน้ำในนี่เลยเนาะ กินน้ำในบ่อนี่เนาะ นะ เมื่อก่อนลงมาตักน้ำในนี่ขึ้นไปกินเนาะ ตอนมันแห้งแล้งหั้นนะทุกคนเอ้ย บัดนี้ก็บ่ได้กินแล้วเนาะ กินน้ำฝนแล้วว่าซั่น ไปกันเลยเนาะ มันพาลุยตะลุมบอนอีกแล้วบัดนี้ เข้าป่าหาหน่อไม้เนาะพี่เนาะ มื้อนี้อาจสิไปไกลกว่าปกติเนาะทุกคน เพราะว่ามีโอกาสไปเลยสิไปเนาะ สิพาไปเลาะห้วยพู้นแหละ อยู่บ่อนไกลเติบเนาะทุกคน บ่อนที่สาวปูบ่ค่อยได้ไปเนาะ ทางก็สิหกๆเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยมีคนเที่ยวปานใดหั้นนะ มันคือบ่คือเมื่อก่อนได้แปนในทางแถวนี้เนาะ คนก็เที่ยวไปหลายเนาะ ไปหาขุดจิหล่อ ไปหาหน่อไม้เนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนไปหาแล้วเนาะ ดอกบัวในหนองเนี่ยทุกคน เป็นตาออนซอน เป็นตาอยากกินตำเนาะ แต่ว่าน้ำมันลึกนะทุกคน เอาก็คือสิบ่ได้ดอกเนาะ ไป เดินทางต่อกันเลยบัดนี้เนาะ เริ่มเข้าป่าละเหมาะละแมะแล้วเนาะ เข้าป่าหกๆเลยเนาะทุกคนเอ้ย เมื่อก่อนหาสาวปูมาขุดจะหล่อแถวนี้เนาะ เพื่อที่จะได้เงินไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเอ้ย หมุนป่าหมุนดอนเนาะ มันบ่ได้หกคืออันเดียวนี้เนาะ เมื่อก่อนนะโห อันแป้นแป้นเนาะ แต่เดี๋ยวนี้หาหกกระเดียกกระโดเนาะ ควายจิหล่อก็บ่สู้มีเนาะ คันว่าสิมาขุดจิหล่อก็ได้ มาผู้เดียวนี่บ่หาญแล ต้องมาหลายคนเนาะ หรือว่าสองคนขึ้นไปอาจสิมาหาญมาอยู่กันทุกคน มันหก สาวปูยังบ่ได้หน่อไม้พออันอยู่เนาะทุกคนเอ้ย ลุยต่อไปว่าซั่น เอาแบบนี้แล้ว อันเป็น มันบ่มีดอกอันใหญ่ๆ อันทุกคน หนามก็เกาะเจ็บแท้ๆ หนามไผ่เนาะ สุดยอด เสื้อขาดเลย แหนงน้อยๆ นี่ก็เอาเนาะทุกคนนี่เนาะ พอดีแกงเป็นตาแซ่บเลยนี่ นี่ เอาโบ่งมันเนาะ ไม้ก็เกาะนำอีก หนามเลย เกาะเนาะ มันกายยามมันออกแล้ว หน่อไม้ก็ได้เนาะ ไม้ก็อึดกระเดียกกระดอเนาะ แหนงมันสิเป็นแห้งแกงแซ่บเนาะ ยานางก็อึดอึดเนาะทุกคนเอ้ย หาเลาะฮีดยานางซะก่อนเนาะ เพื่อสิได้ต้นหนึ่งก็บ่แม่นง่ายเนาะ เขตนี้มันบ่ค่อยมียานางแล้วเนาะทุกคนเอ้ย เป็นอิหยังที่หายากที่สุดเนาะ ส่วนหลายมีแต่ไปซื้อในตลาดเนาะ เลาะเมื่อคืนหาก็เห็นหน่อไม้เนาะ รุ่นนี้ใส่มือหักเอาเลยเนาะ บ่ได้ใส่เสียมสับ มันก็หายากหาซาแท้เนาะ เพื่อสิเห็นพุ่มหนึ่งกับใบหนึ่งก็ได้เนาะ นี่ หมดงามก็บ่หมดงาม โอ้ เนาะ แม่เอิ้นแล้ว จักแม่นควายผู้ใดมาผูกไว้แถวนี้เนาะ หกอหลีโลบัดนี้ แม่เอ้ย ผู้ เพิ่นแฮ่งไปก่อนสาปูเนาะ ก็อันนี้พอแห้งจีดอก หาน้ำใหม่บักหึงได้แต่สำนี้เนาะ พากันหาหินอย่านางเนาะ อย่านางอึดเพิ่นสั่น ป้าเบิ่งดูน้ำก็ไหลสิพาข่อยขวามนี่ข่อยบ่ได้ขวามนั่นเด้อ มื้อนี้ทุกคนผลน้ำลายเลยเนาะน้ำฝนตกน้ำมา ป้าโธ่
จอบมันหาย
ป้า น้ำ
นี่แหละ หมด
เพีย
คนจะหามาหลายเนาะ นี่จะหมดเนาะ
มันหอมเนาะ เบิดแน่อยากตึก
โหยโหยเดี๋ยว11แล้ว
ลงมาหาหน่อไม้กับหน่อไม้ก็อืดเนาะพี่น้อง เพื่อสิได้แต่ละอันเนาะ บ่ค่อยมีดอกมันมีแต่สุดแต่ก็ขึ้นเหี่ยวเบิดเนาะเป็นตอกเข่าเบิดแล้วหน่อไม้ก็ได้ มีแต่แหนงมันเนาะ ยุงอยู่ห้วยก็หลายหลายเนาะทุกคนเลย ครบแก้มครบมือเนาะ บ่ได้ใส่ถุงมือเนาะทุกคน มีแต่ยุงครบแล้ว ใกล้สิได้มื้อแล้วแหละเนาะ กะม่วนกะยังอยู่มาห้วยเนาะทุกคนกะคุ้มเติบอยู่ใด กับการที่อยากมาเนาะเป็นว่าสิออกทางใดมัน เตรียมมือเลยทุกคนไว้เนาะ หมุนป่าอึกกระทึกลึกน้อง เลาะป่าตัวนี้ต่ออีกเนาะทุกคนยังบ่ทันมืออยู่เนาะ น้ำไม้ก็ได้บ่หลายปานใดเนาะทุกคนเอ้ย มันเริ่มอึดเลยเนาะยุงกับพ่อยุง ยุงก็หลายหลายพิลึกพิโล ไปทางนี้เพิ่นล่ะ โอ้เกือบไม่ทันตา
เป็นตอกเข่าไปแล้ว
ป้าทุกคนแมงคามอยู่ในกกหญ้านี่แม่ในเครือหญ้านี่
คือชุมโก
เครือหมักสมโกยหรือว่าหมักองุ่นป่าเนาะทุกคนนี่ ใบมันจะคือใบองุ่นเนาะนี่
ไม่เอาเด้อ
อันนั้นไหม แม่เอาเด้อว่าซั่น <laughs> ตอนนี้แม่จะปูกำลังปิดอเมริกามเนาะทุกคน คักอะไรเนาะแม่
คันมันอยู่ลายนี่ดำอยู่เลย
นี่คืออันเห็นไหม มึงสิลองปิด
เขาพังก็ได้ เครือใหญ่ได้บอลมาประกอบ
ห้าก็หู้ได้ว่าแมงคามอยู่ในกกอันนี้ทุกคน <coughs> คือ
นี่เคยเอ็น
<coughs> บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เอานะแม่เป็นน้ำอุดดินค่ะ
<coughs> ป้าทุกคน
ตกลงมาหมดแล้วนะ
<coughs> ป้า นี่ทุกคนเนี่ยแมงคาม แม่สะปูกำลังหักตีนมันเนาะ
ไม่เด่น
สั่นบ่แม่
ได้ยังไง
สั่นดูจ้ะ นี่มันอยู่ในเครืออันนี้เนาะทุกคนเครือหมักสมโกยเนาะ
คือชมกอ่ย
นี แม่
เออ
แม่ทุก
มันจับมา
อยู่เนี่ยทุกคนมันอยู่ในหมากอันนี้เนาะหมากสมโกดนี่เนาะนี่ หมากองุ่นป่าว่าซั่นเนาะ นี่ เพิ่นกำลังกินหมากใหม่เนาะ คือบ่ลงสั่นดูแม่ แม่จะพูดสั่นกันตกลงมาเลยเนาะ
ยัง
นี่จากโต ยังตัวหนึ่ง เฮาก็เคยเห็นได้ว่ามันอยู่ในเครืออันนี้เนาะเครือหมากสมโกด บ่อยู่เทิงก็มีเด้อทุกคนผู้
มาอันนี้
แม่งคามได้แม่
ก็ดีกัน
คือเหนียวแต่ว่า <laughs> แต่ของดีแหละทุกคนเลย เอาลงมากินดูหมากสมโกย
ไม่ใช่อันน่ะมึงว่าจะทำกันที่ไม่เธอหัวเด้อ
นี่ ผู้เด้ผู้มันอยู่ในเครือนะเครือกระแดงผู้ เบิดแล้วบ่
หมดเลย
เสียงหอกไปไหน
ถูกอยู่เธอเป็นสองโตว่ะ
นี่เนาะทุกคน พี่ยานางก่อนเนาะ ปีนี้แมงคามหลายเนาะ มันนี่ก็สิได้เมื่อเลยเนาะมันก็ เริ่มค่ำลงแล้วเนาะพี่น้องสปูก็สิขอโตเมื่อก่อนเด้อคลิปสปูอาจสิโจไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้คลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีพี่น้อง